ตอนอาชีพในฝันของเออร์นี่โจ
ช่างเป็นวันที่แจ่มใส ที่โรงเรียนอนุบาลต้นสนไบรท์กับติ๊กกี้กำลังแข่งหมากรุกกันอยู่
ติ๊กกี้นายแย่แน่
เกมยังไม่จบนะ ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะ
ไม่ต้องรีบติ๊กกี
รอแป๊บหนึ่งนะ ฮะ โอ้ นายทำแบบนั้นได้ไงฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
นั่นนะธรรมดาเขาเล่นท่าเจ๋งๆได้อีกเยอะเลยเอาเลยสิแสดงฝีมือให้ดูหน่อย
เร็วสิอันนี้โจจะอยากเห็นแล้ว
เอาเลย
ก็ได้ งับ ยะ เฮ้
โอ้ยสุดยอดเลยอันนี้โจสุดยอดเลย
นี่เด็กๆ เด็กๆจ๊ะเข้าห้องเรียนได้แล้ว เอาล่ะเด็กๆครูมีคำถามน่าสนใจมาถามพวกเธอด้วยนะอาชีพในฝันของพวกเธอคืออะไร
อาชีพในฝัน
เหรอ
ผมรู้ครับ
ผมด้วยครับ
ผมด้วยผมด้วยผมด้วยบลายอาชีพในฝันคืออะไร
ก็อาชีพที่อยากทำตอนโตไง
อ๋อเข้าใจ
เอาล่ะเด็กๆครูจะให้เวลาพวกเธอคิดและพอเลิกเรียนแล้วเรามาแบ่งปันคำตอบกับเพื่อนๆกันนะจ๊ะตกลงไหม
ครับ
<laughs> พูดหน้าชั้นเรียนเหรอแต่ฉันรู้จักแต่เล่นกลฉันไม่มีความฝันเลย
ใกล้เวลาเลิกเรียนแล้ว
กลับกันเถอะ
อ๋อนี่บราย นายรู้ไหมว่าโตขึ้นฉันจะทำอะไร
ฉันคิดว่านะนายเป็นซูเปอร์ฮีโร่ได้
ฉันเนี่ยนะซูเปอร์ฮีโร่
ฉันไม่แน่ใจหรอกแต่เรามาลองดูตอนนี้ก็ได้นี่ ในฐานะฮีโร่เรามีหน้าที่ปกป้องผืนป่า
ใครก็ได้ช่วยด้ว
ฮะโอ้โอ้
เฮ้ย
ย
เสียงเฮอร์บี้นี่นะ
เสียงเฮอร์บี้นี่ไปดูกันเถอะ
เออ
ช่วยด้วยพังหมดเลย
เฮอร์บี้เกิดอะไรขึ้นน่ะฮะ
มีน้ำไหลเข้ามาในบ้านฉันนะฉันไม่รู้จะทำยังไงดี
เฮ้ยแย่จังเลยอ่ะขอคิดก่อนนะ
ฮะ อืมเออรู้แล้ว เราจะเอาดินถมลงไปจะได้ไม่มีรูอีก
ไอ้นั่นมันไม่ดีนะแบบนั้นน่ะมันอาจจะกลายเป็นแอ่งโคลนได้แล้วก็ทำให้คนอื่นสกปรก
เหรอ โอ้จริงด้วย
รู้แล้ว
ฮะ
<laughs> ดูนี่ ทีนี้น้ำก็จะไหลไปที่แปลงดอกไม้พอทีนี้บ้านนายก็ปลอดภัยแล้ว
ว้า
ว้าวเออ
วเก่งจังเลยเก่งจังเลย
เออเออ แต่ว่าฉันไม่ได้นึกถึงมันเลย
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกการเป็นฮีโร่ต้องอาศัยเวลา
ฉันไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นฮีโร่ได้ฉันแค่จะหาทางอื่นทำแล้วเจอกันนะ
โอ้ย
อ๋อ
โอ้โธ
<laughs> นี่ไอ้ มันต้องมีล้อ <laughs> เจอแล้ว <laughs> อ๋อ หวัดดีวิกฮะทำอะไรอยู่ ไงเออนี่ฉันกำลังทำสิ่งประดิษฐ์อยู่สิ่งประดิษฐ์เหรออ๋อใช่ฉันจะเป็นนักประดิษฐ์ผู้ยิ่งใหญ่อ๋อสุดยอดนี่วิกนายคิดว่าฉันจะประดิษฐ์ได้ไหมฮะนายทำได้แน่พวกเรามาทำด้วยกันเถอะ ฮะ มานี่ ทำแบบนี้นะเอาชิ้นส่วนพวกนี้มาประกอบกันนี่แบบนี้ นี่ยัดเข้าไป นี่ต้องแบบนี้แบบนี้แบบนี้ นี่ไม่ใช่นี่นะเอแบบไหนวะ นี่ เอ๋ พร้อมขึ้นบินแล้ว วิว วิว วิวอ้าว ฮะนี่โจ นายประดิษฐ์อะไรอ่ะฮะสิ่งประดิษฐ์ชิ้นแรกของฉันฮะมันไม่ใช่แค่วิ่งบนถนนได้นะแต่ยังบินกลางอากาศได้ด้วยอ่ะ ฮะเฮ้ยเฮ้ยรถฉันอ่ะ โอ้ เออนี่โจอย่าเศร้าไปเลยนายแค่ต้องฝึกอีกหน่อยแค่นั้นเองอะนะ เฮ้วิก ฉันจะไปดูว่าคนอื่นทำอะไรอยู่แล้วกันนะเจอกัน เดี๋ยวนี่โจ เขาเป็นอะไรไปนะ ฮะ ทาดา
ว้าวไอ้นี่โจขอบใจนะที่รับกล้วยฉันได้
กล้วยปลอดภัยแล้ว ทิกกี้อาชีพในฝันของนายอยากเป็นอะไรอ่ะ
ต้องรู้อยู่แล้วฉันเกิดมาเพื่อเป็นราชาแห่งป่านี้ <laughs>
นายต้องเป็นราชาที่ดีแน่แล้วบาบูโตขึ้นอยากเป็นอะไร ฉันอยากเป็นเชฟพอฉันโด่งดังฉันก็จะทำอาหารให้พระราชาให้เจ้าชายทิกกี้กินอ๋อจริงเหรอฮะนี่นายสอนฉันทำอาหารบ้างได้ไหมอ่ะ มาเริ่มกันด้วยการจัดจานผลไม้ง่ายๆเราเอาส้มใส่ในจานพอหลังจากนั้นนะก็จัดให้มันสวยงาม beautiful และฉันก็ใช้กล้วย2 ลูก แล้วก็ ลูกกีวีนิดหน่อยตรงนี้ เสร็จแล้ว นี่ ว้าว บาบูนายเก่งจังเลย <laughs> ขอบใจนายลองทำดูสิ <laughs> เอา ส้ม กล้วย แล้วก็ กีวี <laughs> ทาดา
เย้ยนี่มันอะไรเนี่ย
เออฮะ
ดูเละเทะไปหมดเลย
ฮะ ฉันพยายามแล้วแต่ว่าฉันคงเป็นเชฟไม่ได้แน่
เออ
อันนี้โจ
ฮะ
ทำอะไรอยู่ล่ะจ๊ะ
ฉันกำลังหาอาชีพในฝัน
ฮะ นายอยากมาวาดภาพกับฉันไหมล่ะ เราเป็นศิลปินด้วยกันนะ
ฮะศิลปินงั้นเหรอ ฮะ ฮะ อืม เอ๊ะ ฮะ อืมอ่า เอ๊ะฮะอืม ฮะ อืมอืมอึดอึดอึด ยุย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอืมอืม
ฉันเสร็จแล้วล่ะ
ฮะ อืมขอดูหน่อยได้ไหม
อ๋อนี่จ้ะ
ว้าว ไวโอเลตนี่สวยมากเลย
เหรอแหมขอบใจ
เออโถ
ฮะอะไร
โอ้ยมันติดมือฉันอ่ะโอ้ยไม่ออกอ่ะโอ้
อ๋ออันนี้เจออ๋อ
โอ้ติดมือโอ้ยโอ้ยติดเออ
เฮ้ย
เฮ้ย
ระวังระวังภาพเขียนฉันนะ
เออ เออยุย อ้า ไวโอเลตฉันขอโทษอ่ะ
ภาพเขียนของฉัน
ไวโอเลตเดี๋ยวไวโอเลต
อะไรอ่ะ
ฮะ เออ ไวโอเลตดูนี่สิ ฮึบ นี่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  ฮึบปั๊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 บ อ้าวหาย
ระวังนะนี่โจ อ๋อระวังระวังหัว
ฮึบ ฮึบ
ว้าวอันนี้โจนั่นมหัศจรรย์มากเลย
ไวโอเลตเธอไม่โกรธฉันแล้วใช่ไหม
ไม่โกรธอยู่แล้วนายเล่นท่าอื่นได้ไหม
สบายมากเลย
จะดูนะ
ดูนะ เฮ้ยนี่ไม่มีฮะ ตาแดง
ตลกจังเลย มีหนวดด้วย
ว้าว ฟุบ ฟุบ ฟุบ
ชอบชอบชอบตลกมากเลยอ่ะ ว้าว สุดยอดเลยอันนี้โจนายเก่งมาก
<laughs> ฉันมีความสุขมากเลยฉันตัดสินใจแล้วฉันจะทำแบบนี้เวลาพวกเธอเศร้าแล้วกัน
อ๋อเข้าใจแล้วล่ะความฝันของนายก็คือการเป็นนักแสดง
ฮะ นักแสดงงั้นเหรอฉันชอบนะ เมื่อผมโตขึ้นผมจะเป็นนักแสดง นั่นเป็นวิธีที่ผมมอบความสุขและความสนุกให้แก่ผู้คนได้หน้าที่ของนักแสดงก็คือการให้กำลังใจดังนั้นผมจะทำให้ดีที่สุดเพื่อครอบครัวและทุกคน
หวัดดีทุกคนความฝันของผมคือการเป็นหมอละ <laughs> อาชีพในฝันของพวกเธอคืออะไรเหรออย่าลืมบอกให้พ่อแม่รู้ด้วยนะเจอกันคราวหน้าบ๊ายบายตอนไม่ต้องนับฉันเลย
เป็นอีกวันที่อากาศแจ่มใสมากๆไปดูกันว่าเด็กๆทำอะไรกันอยู่ เริ่มเรียนกันได้แล้วจ้า
อรุณสวัสดิ์ครับโอลิเวีย
อรุณสวัสดิ์ฮะถึงเวลาเข้าเรียนแล้ว
เด็กๆจ้ะลมหนาวพัดมาแล้ว
ไป
ริมฝีปากเธอไงจ๊ะ ฟังสิลมหนาวพัดมาอีกแล้ว
พัดไปไหนครับ
ก็พัดบนเท้าของพวกเธอไง เอาละจ้ะเด็กๆวันนี้เราจะเรียนเรื่องอาหารพวกเธอจะได้ลองเตรียมเมนูจานอร่อย คิดว่าไงจ๊ะ
เยี่ยมเลย
ในครูดูสิ ใครอยากจะเป็นคนดูแลงานนี้จ๊ะ
ครูครับผมจะเป็นหัวหน้าเองผมจะพาทุกคนไปหาอาหาร
บรายอยากเป็นหัวหน้าทุกคนคิดว่าไงจ๊ะ
ได้ครับ
น่าเบื่อไม่ต้องนับฉันเลย
เด็กๆจ๊ะพวกเธอไปเตรียมวัตถุดิบกันได้เลยนะแล้วครูก็หวังว่าพวกเธอน่ะจะทำเมนูอร่อยๆ
ไปประชุมกันที่สนามกันเถอะไปกันเลย
ไปเลยไปเลยไปเลยไปไปไป
ระวังตัวด้วยนะจ๊ะ เด็กๆ
รอด้วย
ใครคิดออกบ้างว่าจะเตรียมเมนูอะไรดีอะฮะ
ฉันไม่รู้อะแต่ฉันชอบกิน
โอ้รู้แล้วเค้กงาไง
ฮะมันคืออะไรเหรอ
เป็นเค้กชนิดหนึ่งอะนะรูปร่างกลมแล้วก็สีเหมือนดวงอาทิตย์เลย
ว้าว
มันอร่อยมากเลยนะจนฉันกินมันจะหมดเลยล่ะตอนนายกัดมันจะกรอบมาก นายกินได้เรื่อยๆเพราะว่ากลิ่นมันหอมน่ากินที่สุดเลย
เฮ้ย
ว้าว
ฉันอยากลองชิมจังเลย
เมนูนั้นทำยังไงเหรอ
เรื่องนั้นเหรอฉันไม่รู้หรอกนะปกติพ่อของฉันซื้อมาจากร้านน่ะ
โอ้ยน่าเสียดาย
โอ้ยอยากกิน
เรามาทำสลัดผลไม้แล้วก็ใส่น้ำผึ้งดีมากแบบนั้นน่ะเอามา
เยี่ยมเลย
สุดยอด
เยี่ยมเลย
ใช่ทีนี้เราจะไปหาผลไม้มาใส่สลัดเรากันเถอะ
ได้
เดี๋ยวนะ ฉันรู้สึกเหมือนขาดใครไปสักคนน่ะ
ขาดใครอ่ะ
ใครอ่ะ
อ้าวโอ้ยเจ้าชายติกกี้หาย เจ้าชายติกกี้อยากไปเก็บผลไม้กันไหม
ไม่ต้องนับฉันเลยฉันง่วงฉันจะงีบหน่อย
อ้าว โอ้ย
ฉันขี้เกียจนี่นา
แบมเบิลรับนะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
อะไร
อีกลูกอีกลูก
ได้เลยเอาไป เตรียมตัวนะมีอีกเพียบเลย
รับได้แล้ว ฉันน่าจะอยู่คณะละครสัตว์นะ เอาละพอแล้วล่ะ
โอ้อีกลูกหนึ่ง
เอาละเราได้ผลไม้มาแล้วทีนี้เราก็ไปเก็บน้ำผึ้งกัน
ได้ได้
อ๋อติ๊กกี้ติ๊กกี้ทำไมนายขี้เกียจจังเลยเราไปหาน้ำผึ้งด้วยกันไหมไปเถอะนะติ๊กกี้นะ
ใช่เขาพูดถูกไปเก็บน้ำผึ้งกันเถอะมา
ไม่ต้องนับฉันเลยไม่ต้องนับ
เอ๊ะ
อย่า
ยาย แผ่นเราทุกคน
บลายอยู่ไหน
ตรงนี้ <laughs> ดูนี่สิ
ว้าว
เก่งที่สุดเลย ก็แค่น้ำผึ้งมันจะดีอะไรนักหนานะน่าเบื่อ
ก่อนอื่นเราต้องล้างผลไม้นะ
เจ้าชายติ๊กกี้ เจ้าชายอยากมาล้างผลไม้กับเราไหมเอาไหม
ไม่เอาหรอก ในฉันเปียก
โอ้โห
อ๋อเด็กๆจ๊ะล้างดีๆนะเราต้องดูให้แน่ใจว่ามันสะอาด
ได้ครับ
ได้
เอา
โอ้ยเหนื่อยจังเลยฮะ นี่แน่
เนี่ยทำไมเอาหน้าวิก
ย่านี่นายรู้ได้ไงว่าเป็นฉัน
นี่แน่
นี่ระวังนะจ๊ะเด็กๆอย่าตกน้ำตกท่าไปล่ะนี่ระวังด้วย โอ้
โอ้ว้าวฉันรู้วิธีทำสลัดส่งมาดีเลยมา
อันนี้ไบรท์ไปขอร้องให้ติ๊กกี้มาทำสลัดกับเราสิ
ใช่แล้วไปขอร้องเจ้าชายติ๊กกี้กันเถอะ
เออ
ไม่มีประโยชน์หรอกฉันไม่คิดว่าเขาจะมานะอีกอย่างเราทำใกล้เสร็จแล้วด้วย
เขาพูดถูกต้อง
ทำไมพวกนั้นไม่มาหาฉันน่ะ ฮะ <laughs> ไปดูหน่อยดีกว่า เอ๋
แบบนี้
เอ๋ ฮะ นี่
เจ้าชายติ๊กกี้ เจ้าชายติ๊กกี้ดีใจมากเลยที่เจ้าชายมาช่วย
เปล่าฉันไม่ได้จะมาช่วย ฉันแค่ผ่านมา ไม่ต้องนับฉันเลย
เสียจุย
โอ้
ว้าวเสร็จแล้ว
วิเศษเลย
วิเศษเลย
ว้าวโอ้
อ้าวบาบูเป็นไรไป
สบายมากไม่
ฉันมาแล้ว
อุ้ยฮะ
ดูน่ากินจังเลย ฉันรอกินไม่ไหวแล้ว วางจะลองนะ
นี่ติ๊กกี้นายกินไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
ก็นายไม่ช่วยเราอ่ะ
ฮะ ใครบอกว่าฉันไม่ช่วยแง่เราว่าฉันช่วยทำสลัดนะ
นายไม่ได้ช่วยนายไม่ได้ช่วย
เลยยังไงนายก็กินสลัดไม่ได้ใช่ไหมบาบู
คือว่า
พวกนายใจร้ายฉันจะไปฟ้องคุณครู
เด็กๆจ๊ะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ครูโอลิเวียครับ ครูครับ พวกเขาใจร้ายพวกเขาไม่ยอมให้ผมกิน
ก็นายไม่ช่วยเราทำอะไรเลยนี่นา
เขาพูดถูกเขาเอาแต่พูดว่าไม่ต้องนับฉันเลยน่าเบื่อ
ผม
ติ๊กกี้จ๊ะ บอกครูสิเธอไปเก็บผลไม้กับคนอื่นหรือเปล่าอะฮะ
เปล่าครับ
แล้วเธอไปเก็บน้ำผึ้งด้วยหรือเปล่า
อ๋อเปล่าครับ
แล้วเรื่องทำสลัดล่ะ ติกกี้ เธอจะกินผลไม้ได้ก็ต่อเมื่อเธอมีส่วนร่วมกับมันนะจ๊ะ นี่เรียกว่าความยุติธรรมเข้าใจไหม
ฉันขอโทษนะทุกคนฉันเข้าใจแล้วฉันไม่น่าขี้เกียจเลย ครูครับมันเป็นความผิดผมเอง
<laughs> งั้นสัญญากับครูได้ไหมจ๊ะว่าคราวหน้าเธอจะไม่ขี้เกียจ
ครูครับผมสัญญาครับ
ดีจ้ะเด็กๆจ๊ะพวกเธอทุกคนได้ยินติ๊กกี้แล้วนะทีนี้พวกเธอแบ่งสลัดให้เขากินด้วยได้ไหมจ๊ะฮะ
<laughs> ก็ได้ เอานี่ติ๊กกี้แต่คราวหน้านายต้องช่วยเราเก็บผลไม้นะ
<laughs>
งั้นฉันช่วยตักสลัดให้ทุกคนนะ
เยี่ยม
เลย อันนี้แบมเบิล
ขอบใจ ติ๊กกี้
อับไลชามนี้ของนาย
ขอบใจ
เฮบี้ขอบใจนะขอบใจติ๊กกี้
อร่อยมาก
อร่อย
อร่อยจังเลย
หวัดดีเพื่อนๆความขี้เกียจเป็นสิ่งไม่ดีนะ หากพวกเธอต้องการอะไรในชีวิตก็ต้องทำงานหนักเพื่อมันนะแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย